เอาละครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของหมอโอ๊ตอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงการเลือกรูนนะว่าเราจะควรซื้อรูนอะไรดีนะครับหลายๆคนก็รู้สึกว่าเงินในเกมนี้ช่างหายากเหลือเกิน นะ วันหนึ่งเนี่ยเต็มที่ก็ได้990ไม่พอ <laughs> ถ้าเกิดเอาไปซื้อฮีโร่หมดเนี่ยเขาบอกเลยว่าเกลี้ยงฮะไม่มีทางซื้อรูนได้แน่นอนทีนี้ถามว่าเราจะซื้อรูนอย่างไรดีในเมื่อเงินนี้ก็ช่างหายากนะครับ เรามาดูร้านค้ารูนกันรูนเนี่ยมีเยอะแยะมากมายนะครับนะโดยเฉพาะรูนเลเวล3เนี่ยสีแดงสีม่วงแล้วก็สีเขียว ซื้ออะไรดี ทีนี้ก็สำหรับส่วนตัวนะครับอันนี้เป็นแค่ความเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะส่วนใครมีความเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ปกติเนี่ย ส่วนตัวเนี่ยคิดว่าจะให้เลือกรูนสีม่วงก่อนนะรูนสีม่วง รูนอะไรที่เป็นรูนกลางๆที่ทุกสายก็สามารถใช้ได้นะครับไม่ว่าจะเป็น carry ตัว tank ตัวเวท fighter support ก็สามารถใช้ได้เนาะจะได้ซื้อทีเดียวเนี่ย10 อันแล้วก็ใช้แม่งทุกตัว <laughs> นะเป็นการประหยัดงบครับผม ทีนี้ส่วนตัวเนี่ยคิดว่าอะไรที่สามารถใช้ได้ สปิริตครับ1อันสปิริต นี่เลย โจมตีเร็ว 1% เคลื่อนที่เร็ว 1% ซื้อ10อันนะครับก็จะได้วิ่งเร็ว 10% เพราะว่าอะไร วิ่งเร็ว 10% นะครับเป็นค่าพื้นฐานครับคือไม่ว่าตัวอะไรก็ตามที่ต้องการจะวิ่งเร็วเช่น ต้องการโยกเลนต้องการ gank วิ่งไล่กระทั่งวิ่งหนีก็ใช้ได้ นะครับเลยบอกว่าสปิริตเนี่ยเป็นรูนกลางๆที่ทุกตัวเนี่ยสามารถใช้ได้นะ น่าซื้อครับน่าซื้อ มีอะไรอีกที่สามารถซื้อได้มาดูสีเขียวครับผม อันที่คิดว่าเหมาะที่จะใช้ ทุกตัวใช้ได้ ก็คือ Purity ครับผม อันนี้ ซื้อหรือยัง ยัง <laughs> ยังไม่ได้ซื้อนะฮะ แต่ว่าลด cooldown เนี่ยเป็นอะไรที่ทุกสายสามารถใช้ได้ครับมันอาจจะไม่ได้เก่งที่สุดนะแต่มันเป็นรูนกลางๆที่อะไรก็ใช้ได้อะจริงไหมตัวเวทอะใช้ลด cooldown ก็ดีนี่ใช้ skill ได้บ่อยหรืออาจจะเป็นตัว tank ตัว fighter ตัวนั่นตัวนี่ที่ skill cooldown มันนานๆการที่ ติดไป10อันเนี่ยลด cooldown ไป 10% เท่ากับว่าของในเกมเราหาแค่ไม่กี่ชิ้นลด cooldown อีก 30% ก็จะได้ maximum 40% นั่นเอง เห็นไหมดังนั้นส่วนตัวเลยคิดว่าลด cooldown เป็นอะไรที่กลางๆครับสามารถใช้ได้ทุกสาย ใช่ไหมอันอื่นนี่ก็จะเป็นแบบเฉพาะสายไปแล้วใช่ไหมมีเกราะต้านทาน พลังเวทพลังโจมตีอะไรก็ว่าไปครับ ทีนี้สีแดงล่ะ ซื้ออะไรดี ยากครับเขาบอกว่ารูนสีแดงเนี่ยเป็นรูนที่กระจัดกระจายที่สุดละนะมีความไม่ซ้ำเลย นะครับสังเกตว่าก็มีทั้งพลังเวทพลังโจมตีมีตีคิตีเร็วใช่ไหมเจาะเกาะ critical ตีเร็ว เลยจะบอกว่าสีแดงเนี่ยถ้าเกิดสมมติคนที่เพิ่งเล่นใหม่ๆมีงบน้อยๆแนะนำว่าขอให้เป็นอันสุดท้ายฮะที่จะลง โอเคไหมเผื่อบางคนยังค้นหาตัวเองไม่เจอว่าอยากเล่นอะไรเช่นรู้สึกว่าหู carry น้องเนยของเราช่างเก่งเหลือเกิน แต่ว่าพอมาเล่นเองเนี่ยแม่งกาก <laughs> ใช่ไหมกระโดดใส่ใครไม่ตายสักทีอาจจะเปลี่ยนใจจากสายแบกคนอื่นนะครับเป็นสายเวทสาย support ก็เท่ากับว่าถ้าเกิดเราซื้อรูนสีแดงมาก่อนเนี่ยบวกพลังโจมตี และตัวเวทจะทำยังไงล่ะ ใช่ไหมตัวเวทมันก็ใช้ไม่ได้นะครับก็เลยบอกว่าสำหรับมือใหม่เนี่ยแนะนำว่าให้ถอยรูนสีม่วงกับสีเขียวมาก่อนนะครับถ้าเกิดคิดอะไรไม่ออกก็นั่นแหละวิ่งไวกับลด cooldown ฮะ ใช้ได้ทั้งสองสายอันนี้คือเป็นหลักการส่วนตัวของพี่นะครับจะทำให้เราสามารถสร้างรูนได้หลายๆเซตโดยที่ ไม่ต้องเปลืองเงินนะ <laughs> เสียแค่แบบทีละแถวอ่ะมาดูของพี่บ้างครับส่วนตัวมีคนถามมาเยอะมากว่าใช้รูนอะไรอยู่ ของพี่นะครับใช้อยู่9เซต ด้วยกันนะครับก็คือจะมีรูนเซตตีไว เซตพลังเวทเซตของ fighter แล้วก็มี mage fighter ด้วย บางคนถามสงสัยฮะแล้ว mage fighter คืออะไรวะใส่รูนแบบไหนเดี๋ยวมาดูกันมีรูนแท้งนะครับมีรูนคิแล้วก็รูน PLAD PLAD AD ก็คือ Attack Damage นะครับก็คือแบบเน้นโจมตีอย่างเดียวเจาะเกราะนั่นเองอ่ะมาดูทีละอันครับผม สำหรับสายโจมตีของพี่นะครับก็คือ เนี่ย stat ตามทางขวาเลยโดยที่จะเลือกใส่เป็น Awake นะครับผม Spirit แล้วก็ Dragon Claw แต่ว่ามันยังบวกตีเร็วไม่สุดนะเพราะว่าเพิ่งซื้อมาแค่6อัน นะก็เลยเอารูนเลดมาใส่ก่อนนะครับเพิ่ม critical stat รวมก็เลยจะได้แบบที่เห็นนะมีตีเร็ววิ่งเร็วเจาะเกราะพลังโจมตีนิดหน่อยกับค่า critical ถือว่าใช้ได้ครับ ทีนี้มาดูเซต mage บ้าง เซต magic ของพี่นะครับ stat ตามด้านขวาเลย ใส่เป็น Desolate นะครับพลังเวท 4.2 เจาะเกราะเวท สปิริตเห็นมาว่า ทั้งสายโจมตีเร็วแล้วก็สายเวทเนี่ย ใส่สปิริตเหมือนกันทั้งคู่เพราะอะไรพี่ชอบวิ่งเร็วฮะ เดี๋ยวกลัว gank ไม่ทันเปลี่ยนเลนช้านี่ค่อนข้างมีผลนะเข้า fight ช้านี้ก็ชีวิตอาจจะหาไม่ได้สีเขียวครับก็เป็น Strength นะครับเจาะเกราะเวท 6.4 ความเร็วในการโจมตี 0.6 ก็เลยทำให้ stat รวมออกมาเนี่ย จะกลายเป็นนี่ครับพลังเวท 42 เจาะเกราะ 88 เจาะเกราะเวทนะวิ่งเร็ว 10% แล้วก็ตีเร็ว 16% ซึ่งจะบอกว่าการเลือกรูนนะครับมีผลต่อการเลือกฮีโร่ด้วยนะเดี๋ยวจะอธิบายตอนท้ายอีกทีนะครับอ่ะเรามาดู mage fighter ดีกว่าเดี๋ยวค่อยไป fighter เนาะ magic กับ fighter พี่ใช้ต่างกันยังไง นี่ครับ stat บวกเกราะ 23 พลังชีวิต 337 เจาะเกราะเวท 64 นะครับ วิ่งเร็ว 10 และโจมตีเร็วตั้ง 26% อ่ะแล้วถามว่าพี่สร้าง mage fighter มาให้ตัวไหนใส่ แน่นอนครับ คงไม่พ้นจินน่าแน่ๆนะ ซึ่งกำลังเข้า meta ใหม่ด้วยนะครับ จินน่าต้องการตีเร็วเพราะว่าจะเอา passive ในการตีทะลุเกราะเวทนั่นเอง โดยพี่เลือกใส่เป็น Golden Body ครับ ผสมกับ Spirit แล้วก็ Strength เห็นมาว่าเปลี่ยนรูนแค่แถวเดียว แต่ได้เซตใหม่ เพื่อให้ฮีโร่บางตัวที่มันเฉพาะทางมากขึ้น ใส่ได้ดีขึ้นครับอ่ะถามว่า mage ใส่ให้ตัวไหน อาจจะเป็นพวกคิกซี่เซลเซียน กาลี หรือตัวอะไรที่แบบพลังเน้นพลังเวทจัดๆเช่นอ่ะนาตาเลียก็ได้นะครับ แต่ว่า mage fighter เนี่ยก็บิวมาให้เฉพาะจินน่าเลยนะ เพราะจินน่าเนี่ยเป็นตัวที่ต้องคุกวงในครับ ก็เลยเลือกใส่ Golden Body อ่ะมาดูฝั่ง fighter บ้างดีกว่า สาย fighter ครับพลังโจมตีมีเกราะมีพลังชีวิตด้วย วิ่งเร็วแต่ไม่สุด เห็นไหมคือแอบใส่ protect ไว้ชิ้นหนึ่ง <laughs> แล้วก็ตีเร็ว 19%นะครับ เห็นไหมเลือกใส่เป็น Golden Body มันจะไป cross กับ mage fighter เห็นไหมเราใช้ Golden Body เหมือนกัน แล้วก็ยังเป็น Spirit เหมือนเดิมครับ วิ่งไว ยกเว้นชิ้นแรกกันนะ ใส่ protect เอาไว้นะ เอาอื่นขึ้นนิดนึง แล้วก็ใส่เป็น Dragon Claw ครับเห็นไหมมี rune อยู่แค่ไม่กี่เซต แต่เราสร้างมาได้3บิวแล้ว4บิวแล้วสิ ใช่ไหมเนี่ยมีทั้งแบบสายตีเร็ว พลังเวท mage สายประชิด แล้วก็สาย fighter ประชิดอ่ะต่อมาดู rune tank ครับ tank ใส่อะไร แน่นอนครับ Golden Body เห็นไหมแล้วก็ใส่เป็น Spirit อีกแล้วครับวิ่งเร็ว บอกแล้วว่าพี่ใช้ rune ม่วงเนี่ยเซตเดียว แม่งทุกตัวใช้เหมือนกันหมดเลยนะ แล้วก็สำหรับอันสุดท้ายครับเป็น Herculean Power ครับ บวกเกราะ 5 ต้านเวท 5 นะครับ ก็เลยทำให้ stat ออกมาเนี่ย นี่ เห็นไหมได้เกราะ 73 ต้านทานเวท 50 พลังชีวิตนิดหน่อยนะครับ วิ่งเร็ว 10%แล้วก็ตีเร็ว 20%ครับผมนี่คือเป็นแทงนะ แต่ยังแทงไม่สุดนะ จริงๆแล้วก็ถ้าเกิดเก็บตังค์ได้เพิ่มก็จะเอาสปิริตออก แล้วใส่เป็น rune protect แทน จะได้แบบเป็นแทงเต็มตัวนะฮะ แต่ว่ามีอะไรก็ใช้ไปก่อนไง จริงป่ะต่อมาครับ rune สาย critical ครับพลังโจมตี 17 critical 16%เจาะเกราะ 64 วิ่งเร็ว 10%แล้วก็โจมตีเร็ว 5%อาจจะเป็นคีที่ไม่ได้สมบูรณ์แบบนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย rune สีม่วง เห็นป่ะ ใส่เป็นสปิริตอยู่ สามารถเปลี่ยนเป็น rune critical ได้นะครับ ซึ่งจะทำให้ค่า critical เนี่ยสูงถึง 21%เลยทีเดียวก็เพิ่มมาอีก 5%นะ แต่ส่วนตัวพี่คิดว่าถ้ามันคีเยอะแต่ถ้าวิ่งตามเขาไม่ทันมันก็ยิงเขาไม่โดนนะเห็นไหม rune critical ใส่เป็น rune rate นะครับผมซึ่งมันจะไป cross กับสายตีเร็วนิดนึงเมื่อกี้ที่สายตีเร็วมัน rune ไม่ครบใช่ไหมก็เลยเอา rate ไปแซมก่อนสปิริตแล้วก็ Dragon Claw ครับ ต่อมาเป็น PLAD ครับผม สายโจมตี อันนี้ก็จะใส่เป็น rune Sword เห็นไหมเราใส่เป็น rune Sword นะครับ ซึ่งเห็นไหมว่าพลังโจมตีได้อยู่33 critical 8% เจาะเกราะ64 วิ่งเร็วแล้วก็ตีเร็ว นะครับ แต่ว่าอย่างว่าคือมี rune sword อยู่แค่ 5 ชิ้น เอามาจากการหมุนสล็อตนั่นแหละไอ้ที่หมุนลอตเตอรี่ไปแล้วมันไม่ได้เลยเลยอะฮะนะแล้วก็เลยผสมกับ rune rate อยู่ 5 ชิ้นนะครับซึ่งอนาคตก็ ถ้ามีสล็อตใหม่มาให้หมุนเดี๋ยวมันก็ได้ rune sword มาใส่เพิ่มเต็ม10ช่องเองแหละนะเขาเรียกว่าเป็นการบริหารเงินเท่าที่มีนะครับนี่ก็คือรูนทั้งหมดของที่พี่มีนะครับอันสุดท้ายก็คือใส่เป็น Dragon Claw นั่นเองเห็นไหมว่าหลักการเลือก รูนเนี่ย ถ้าจะให้ประหยัดก็คือเลือกอันที่มันสามารถใช้ได้หลายๆตัวครับผมแล้วก็มันจะได้ประหยัดเงินเราด้วยเพราะบางคนก็ไม่อยากจะเติมเงินนะเนาะ เอาเงินไปซื้อฮีโร่ซึ่งส่วนตัวพี่ก็ไม่ได้แนะนำนะฮะแนะนำว่าให้เอาโกเนี่ยมาซื้อรูนดีกว่าแล้วก็ เล่นครบ6เกมแล้วเงินมันเต็มต่อวันแล้วไปทำงานฮะหาเงินมาเติมดีกว่าค่อนข้างจะคุ้มกว่าจริงๆเดี๋ยวนี้หางานก็ไม่ใช่เรื่องยากนะครับทำพาร์ทไทม์แป๊บๆเนี่ยได้ละ500-600นะได้ฮีโร่ที่ต้องการแล้วเห็นไหมครับก็ใครมีอะไรสงสัยในเรื่องของรูนหรือว่าการใส่รูนก็สามารถถามไว้ได้ใต้คลิปนะครับอ๋อเกือบลืมเมื่อกี้พูดไว้ว่าเดี๋ยวท้ายคลิปจะอธิบายเรื่องการเลือกฮีโร่ใช่ไหม คือจะบอกว่า บางทีอ่ะเราเลือกจะเล่นฮีโร่ ก่อนแล้วค่อยไปเลือกรูนใส่ให้กับฮีโร่ มันก็ถูกต้องนะแต่ว่าส่วนตัวพี่เนี่ยจะมองว่าเรามีรูนอะไร อยู่ในมือแล้วรูนที่มีเนี่ยเหมาะกับเล่นตัวอะไรมากกว่าแล้วก็ไปฝึกตัวนั้นครับเพราะเอาจริงๆนะสุดท้ายก็ควรเล่นเป็นทุกตัว เล่นเป็นกับเล่นเก่งไม่เหมือนกันนะคือเล่นให้เป็นก่อนเพื่อที่ว่าจะได้รู้ว่าแต่ละตัวเนี่ยมี skill ยังไงถูกใจตัวไหนก็ไปฝึกตัวนั้นให้เป็นพิเศษ ซึ่ง อย่างเรื่องรูนเนี่ยถามว่าพี่มีรูนตั้งมากมายแล้วเลือกฮีโร่มีผลยังไงบ้างมีผลต่อของครับผมเช่นอะไรอย่างจินน่าอ่ะเล่นเป็น mage fighter ใช่ไหม เห็นมาว่าพี่ไม่ได้ใส่รูนลด cooldown นั่นหมายความว่าถ้าเกิดพี่อยากเล่นจินน่าสายลด cooldown พี่ต้องใส่ item ถึง4ชิ้น เพื่อมาลด cooldown ให้ได้ 40% ไม่สิอาจจะแค่3ชิ้นอ่ะเดี๋ยวไม่เห็นภาพไปดูจินน่ากันครับผม จินน่าสังเกตของที่ออกไหมว่า พี่ใส่เป็นอะไรออสอมากิใช่ไหม แล้วก็ใส่เป็น Frost Cape แล้วก็อาโกนี่3ชิ้นนี้ลด cooldown ได้ครับโดยที่ ออฟมากิเนี่ยลด 20% Frost Cape อีก 10% Agony อีก 10% รวมเป็น 40% เท่ากับว่ารองเท้าพี่เนี่ยจะใส่เป็นพลังเวทก็ได้ใส่เป็นเกราะก็ได้วิ่งเร็วก็ได้แต่ลด cooldown ก็ 40% เห็นไหม แล้ว rune ก็ไม่จำเป็นต้องมีลด cooldown แต่สมมุติว่าใครซื้อ rune ที่เป็นลด cooldown มา เราสามารถประยุกต์ได้ครับว่าอาจจะเอาออฟอามากิออก แล้วเปลี่ยนเป็นรองเท้าลด cooldown แทน เห็นไหม Of Agi หายไป 20% ใช่ไหม เอารองเท้าลด cooldown มาอีก 10% Frost Cage อีก 10 Agony อีก 10 เป็น 30 บวก rune อีก 10 ก็เป็น 40% พอดีอ่ะเห็นไหมว่าการเลือก rune เนี่ยมันก็จะมีผลต่อการออกไอเทมของเราเช่นกันเราสามารถประยุกต์โยกไอเทมได้ครับว่า ถ้าเกิดเรามีค่า stat จาก rune มาช่วยแล้วไอเทมจะเปลี่ยนเป็นอะไรได้บ้าง พอเห็นประโยชน์แล้วใช่ไหม นั่นแหละครับก็เพื่อนๆพี่ๆน้องๆก็ลองเอาไปประยุกต์ใช้กันดูนะวันนี้ก็จะมาแนะนำคร่าวๆแค่นี้แหละครับเกี่ยวกับเรื่องรูนนะใครมีอะไรสงสัยก็ถามใต้คลิปได้วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าอย่าลืมใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะฮะแชร์กันไปสำหรับมือใหม่ จำเป็นฮะต้องรู้เรื่องรูนนะโอเควันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบาย